หายสงสัยแล้วก็เลิกคาใจสักทีนะครับว่าทำไมเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกตัวละครตัวใหม่ตัวนี้มันแทงเข่าได้ทีเดียวเพราะว่าเพื่อนของเรานั้นหรือว่าไอ้เจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกตัวนี้มันยังไม่ได้ทำการกลายร่างหรือแปลงร่างเป็นร่างขั้นซุปเปอร์ไซยานั่นเองซึ่งถ้าหากว่าเราทำเป็นร่างซุปเปอร์ไซยาของเขาเมื่อไหร่การโจมตีของเขามันก็จะมีการแทงเข่าอยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น1ครั้ง2ครั้งและสูงสุดของเขาที่ทำได้ก็คือ3ครั้งแบบนี้นั่นเองครับผม1 2 3โอ้โหบอกเลยว่า damage เข้าแบบยับยับแล้วเบิ้ลต่ออีกหนึ่งที1 2แล้วก็3อีกทีหนึ่งโอ้โห damage อย่างสุดจัดๆนะแต่การทำการโจมตีแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ายุ่งยากสุดๆและเป็นการเล่นที่แบบโอ้โหโคตรน่ารำคาญมากๆคือถ้าเอาไปลงเล่นใน dungeon ทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าหากเป็นในเรื่องของ PVP หรือว่าการโจมตีบอสที่มันมีแค่ตัวละครตัวเดียวอยู่ในนั้นเนี่ยโอ้บอกเลยว่าทำ damage ได้ไม่สุดจริงๆตอนแรกก็คาดหวังไว้ซะดิบดีเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่ 10,000% แต่พอมาลองเล่นๆดูแล้วโอ้โห มันก็เก่งนะครับแต่แค่ว่ามันใช้ยากนิดนึงเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมจะมา review เจ้าตัวละครตัวนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการอัปเกรดตั้งแต่กรอบแรกไปยังกรอบที่ผมสามารถทำได้ตัวละครตัวนี้มันจะเก่งยังไงการใช้งานของเขาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเพื่อนๆทุกท่านได้รับรู้แบบเต็มๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันแบบเต็มๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมจะมา review เจ้าตัวละครตัวนี้กันนะจ๊ะเพราะว่าณตอนนี้ผมเองทำการอัปเกรดตัวละครตัวนี้มาได้สูงสุดก็คือกรอบสีทองนะครับผมจำนวน4บ้างนะคือณตอนนี้ทรัพยากรคือน้อยมากๆเนื่องจาก ID หลัก ID นี้มันเป็นของเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็ผมเองเนี่ยปั้นตัวละครสีม่วงมาเยอะสุดๆไม่ว่าจะเป็นตัวหลักน้องยุงระดับ UR อันนี้ก็ปั้นมาเหมือนกันนะครับเนื่องจากมีความชอบโดยส่วนตัวแล้วก็เพิ่งปั้นตัวละครเกโรเกโรระดับ UR ที่เป็นคอหลักของทีมปีศาจไปเมื่อล่าสุดอันเนี้ยคือปั้นมาเยอะมากๆนะครับจนทำให้ทรัพยากรไม่เหลือไปปั้นโบล้อระดับ UR บวกเลยนะแม้กระทั่งในเรื่องของเลเวล skill ก็ได้แค่เลเวลขั้น8เท่านั้นครับผมก็คือ50เลเวลส่วนน้องยุงกับเกโรเนี่ยโอ้โหจัดไปแล้ว 95 เป็นขั้นที่ 17 แล้วก็น้องกาโลจัดมาเป็น 100ครับผมขั้นที่ 18 ส่วนแผ่นศิลาอันนี้ก็ดันมาปลดล็อกน้องยุงซะด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าตัวละครตัวใหม่ในระดับ UR บวกคงไม่เป็นสายสีม่วงหรอกมั้งสรุปมันดันมาเป็นจริงครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกตัวนี้นั่นเองทำให้ทรัพยากรในการปั้นอย่างที่บอกไปได้อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเองก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเปิดตู้กาชาเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับเพราะว่าอยากได้ไอเศษตัวนี้มากๆหากเราได้ครบ4ชิ้นนะครับมาทำการอัปเกรดเลเวลของเขาเนี่ยเราเองจะได้ค่า status เพิ่มเติมมหาศาลเลยแถมณตอนนี้ก็มีการแจกเศษเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกอีกด้วยนะครับเพียงแค่เราไปทำการเปิดตู้ทรัพยากรในเรื่องของตัวม่วงตัวเหลืองนะตรงนี้นะครับเราเองก็ได้รับมาแล้วแบบเน้นๆเลยนะคุณผู้ชมแต่ถ้าจะให้ดีใครที่มีตั๋วเหลืองเยอะๆนะครับผมแนะนำว่าให้รีบดองเก็บไว้เลยนะเพื่อเปิดในกิจกรรมอันนี้จะแจ่มที่สุดนะครับเพราะว่านะตอนนี้ใครที่เป็นอันดับหนึ่งของกิจกรรมนะตรงนี้เราเองจะได้รับพวกเศษดาวพิเศษนะครับซึ่งเศษดาวพิเศษเราสามารถมาซื้อกรอบพื้นหลังแบบเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ด้วยซึ่งมันจะมีการบวกค่า status ต่างๆที่เยอะมากๆเลยนะครับและเดี๋ยวเรามา Review กันต่อเลยนะครับผมสำหรับปัญหาตอนนี้ที่ผมเจอเนี่ยนั่นก็คือการใช้ท่าของเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีการแทงเข่าแบบนี้ไปนะครับผมแต่ผมตกใจตรงที่ว่ามันแทงเข่าได้หนึ่งรอบจนทำให้ผมนั้นกลับไปดูความหมายใหม่นะครับผมการที่เรานั้นอยากจะแทงเข่าตัวละครของเขาให้มันได้มากกว่า1รอบหรือ1ครั้งเราต้องทำการฆ่าศัตรูให้ตายไปก่อนจำนวน1ตัวหรือไม่ก็ทีมฝ่ายเราเนี่ยตายไปก่อนจำนวน1ตัวตัวละครเจ้าตัวโบรอสระดับ UR บวกก็จะมีการชาร์จพลังงานระเบิดอยู่นะตรงนี้จำนวน1ขั้นนะครับก็คือเราจะแทงเข่าได้สูงสุดนะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่2ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามตายไปอีก1ตัวฝั่งเราตายไปอีก1ตัวอะไรพวกเนี้ยเราก็จะได้แทงเข่าครบแบบเบิ่มๆอีก1ทีนะครับผมก็รวมๆสูงสุดเนี่ยจะแทงเข่าได้ทั้งหมด3ครั้งส่วนเอฟเฟกต์รอบๆตัวของเขาตอนชาร์จเบ่งพลังเนี่ยมันก็จะดูสวยงามมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับผมลองสังเกตดูได้จากตรงนี้นะตรงที่ว่าตัวละครของเขามันจะมีประกายแสงออกมาเห็นไหมครับคุณผู้ชมจากตอนแรกมันจะเป็นแค่ไฟม่วงๆปกติเนาะแต่อันนี้จะมีการชาร์จพลังงานมากขึ้นซึ่งในส่วนนี้ผมเองอยากให้โมเดลของเขาตั้งแต่เริ่มต้นเป็นการปลดปล่อยพลังงานแบบนี้นะครับแต่อันนี้คือเอามาเก็บไว้ใช้ตอนในเกมซะงั้นนะทำให้ตัวละครโมเดลของเขาในตอนเริ่มเกมมันดูจืดจางไปเลยนะครับแต่เป็นว่าโดยรวมมันก็เท่อยู่พอสมควรนะสำหรับเจ้าตัวโบรอสระดับ UR บวกที่ผมนั้นสามารถทำได้ประมาณนี้นะครับผมส่วนในเรื่องของการโจมตี damage มันก็แรงอยู่พอสมควรแต่สิ่งที่มันติดปัญหานั่นก็คือหากเราเอาตัวละครตัวนี้ไปโจมตีบอสแบบเป้าหมายรายเดียวที่มันดันมีตัวละครตัวเดียวๆนะครับยืนในทีมเราเองจะแทงเข่าได้โคตรน้อยเพราะว่าตัวละครของฝั่งตรงข้ามมันไม่มีตัวไหนทำให้ตายหรือถ้าจะเกิดว่ามาฆ่าตัวตายในทีมของเราเนี่ยมันข้อโอ้โหปันลำบากนิดนึงนะอย่างเช่นเจอเจ้าตัวโบรอสตัวมันเองในร่างที่2ร่างนี้ที่มีตัวบอสตัวเดียวเวลาผมจะทำ damage ให้มันหนักๆได้เนี่ยผมต้องเล่นทีมประมาณนี้นะครับก็คือไอ้เจ้าตัวเกโลเกโลระดับ UR ตรงนี้ไม่ได้ใช้ core skill มันเลยนะเพราะถ้าเกิดผมไปใช้ core skill ของเขาเมื่อไหร่ทีมของผมมันจะไม่มีตัวละครตัวไหนตายนะครับและการแทงเข่ามันก็จะแทงได้แค่รอบเดียวแล้ว damage มันก็จะทำได้เบากว่าเดิมนะครับซึ่งปกติแล้ว damage ของเจ้าตัวโบลอสระดับ UR บวกของผมจะทำได้สูงสุดประมาณ200ล้านกว่าๆนะซึ่งในส่วนเนี้ยยังปั้นไม่สุดนะครับถ้าเกิดว่าปั้นสุดเนี่ยบอกเลยว่า damage จัดจ้านมากกว่านี้อย่างแน่นอนแบบ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาลองแทงเข่ากันสักหน่อยนะครับผมสำหรับจังหวะนี้ก็แทงไป1ที2ทีแล้วก็3ทีจัดไปเลย150 ล้านนะเมื่อกี้โอ้โหถือว่าแรงใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีคอของเจ้าตัวเกโลเกโลเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะดูดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะไอ้เจ้าตัวโบลอระดับ UR บวกตัวนี้มันก็จะยืนในสนามได้นานมากขึ้นนะครับแต่อันนี้ก็คือยืนได้น้อยลงนะครับถ้าเกิดว่าโดนโจมตีมาแบบเต็มๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืนหลบดีๆเนาะเนื่องจากเจ้าตัวโบลอระดับ UR บวกตัวนี้จะเป็น damage เป้าเดี่ยวที่ดีกว่าเจ้าตัวกาโลระดับ UR ด้านบนนะครับผมเนื่องจากกาโลตัวนี้เนี่ยมันโจมตีหมู่แล้ว damage คือเข้าอย่างเบาถ้าเกิดว่ามีแค่ตัวละครเป้าหมายตัวเดียวแต่ถ้าเป็นโบลอสแล้วก็ดูการแทงเข่าของเขาครับจัดไปเลยครับผม174 ล้านแรงพอใช้ได้นะส่วนลูกไฟเนี่ยก็มีไม่เพียงพออีกเหมือนกันครับเจ้าตัวยุงก็ใช้งานไม่ได้อีก ทำให้การปั้นยุงในส่วนนี้เนี่ยลำบากอยู่นิดนึงนะจริงๆต้องเอาไปรีค่าออกนะครับผมแล้วเอาของมายัดให้กับโบลอส UR บวกใหม่นะเพราะว่าการปาดของเขาเนี่ยมันต้องใช้พลังงานลูกไฟเนาะจำนวน2เมตรแต่ลูกไฟตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็ได้รับมาเรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากไอ้เจ้าตัวเกโลเกโลมันทำการฮิวเลือดมานั่นเองแล้วก็แทงเข่ากันไป174 175 ล้านแล้วก็ยุงปาดมาอีกหนึ่งที่ damage โอ้โหเบากว่าโบลอสเยอะนะครับเอาเป็นว่าโดยรวมเจ้าตัวโบลอสระดับ UR มันเก่งมันแรงมันดีแต่การใช้งานของเขาเนี่ยมันจะดูยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเอาไปลงใน PVP แล้วเราฆ่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ตายหรือทีมเราไม่มีใครตายเจ้าตัวโบลอสตัวนี้มันก็โจมตีแค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับผมซึ่ง damage ของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ทำสุดตั้งแต่รอบแรกหรือว่า turn แรกนะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องไปลองเล่นกันดูหากมันเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเพื่อนๆจะปั้นแบบไหนจัด speed อะไรยังไงก็ต้องลำเลียงให้ดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวโบลอสระดับ UR บวกตัวนี้ไม่ควรเปิดเป็นตัวแรกนะครับต้องเปิดสักประมาณตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3กำลังดีนะตัวแรกๆเนี่ยเน้นเป็นพวกโจมตีหมู่ๆไปเลยแบบแรงๆนะครับอย่างเช่นกาโลระดับ UR ที่โจมตีไปปุ๊บแล้วมีโอกาสได้ตายสัก1ตัวหรือ 2 ตัวอันเนี้ยจะทำให้เจ้าตัวโบลอสระดับ UR บวกของเรามีการชาร์จพลังการแทงเข่าได้มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งณตอนนี้ก็จัดแทงมาแล้วเกือบ200 ล้านนะเมื่อกี้แล้วก็ต้องขอย้ำนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มาด่าว่าตัวละครมันกากนะครับคือตัวละครมันเก่งเพียงแต่ว่ามันเล่นยากนิดนึงเท่านั้นเองคือกฎมันหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าเราไปเจอทีมถึกๆทีมหนาๆใน PVP เนี่ยโอ้โหเราเองนี่ทำ damage ไม่ได้เลยและยิ่งคอเกโลเกโลระดับ UR โอ้ยมันบวกเลือดสารพัดสารเพจริงๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเพราะไอ้เจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกตัวนี้มันลงศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์ด้วยแล้วบอกเลยว่าสุดจัดสุดๆย้ำกันอีกหนึ่งทีนะครับว่าความสามารถของเขามันเก่งแล้วมันดีนะครับไม่ว่าจะเป็น ultimate ที่โจมตีแบบเป้าหมายโดยตรงแบบชำนาญนะความเสียหายคือ 7,000% คิดเป็นเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมมีโอกาสอีก 45% ที่จะทำการโจมตีแบบไม่สนใจการหลบหลีกไปด้วยนะส่วน passive skill ตัวอันนี้อัพเป็นแค่2ดาวเหลืองขึ้นไปกันก่อนนะครับผมก็คือหากตัวละครของเราตายหรือฝั่งตรงข้ามตายเราจะสามารถเก็บ stack การแทงเข่าได้1ครั้งซึ่งเรานั้นจะสามารถเก็บได้สูงสุดจำนวน2ครั้งนะครับแต่การแทงเข่าจะนับโดยรวมทั้งหมด3เข่านั่นเองส่วนในเรื่อง passive skill ปลุกตื่นขั้น UR ก็จะเป็นในเรื่องของการตายเกิดนะครับผมก็คือเป็นอมตะภายในเกมนั่นแหละประมาณ3ครั้งซึ่งจะฟื้นฟูเลือดประมาณ 50% แถมยังมีการลดความเสียหายไปอีกด้วยนะครับจำนวน 30% แต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่โจมตีเรามีพลังโจมตีน้อยการลดความเสียหายณตรงนั้นก็จะถูกเพิ่มขึ้นเป็น 1.5 เท่า เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศึกดวลเดือดแล้วก็อุปกรณ์เฉพาะ3ดาวของเขาการ Review แบบจัดหนักจัดเต็ม5ดาวเหลือง5ดาวม่วงผมจะจัดให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนแบบยาวๆและส่วนสุดท้ายนี้กระผมก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับกับเจ้าตัวกาโร่ระดับ UR ที่ผมปั้น passive ปลุกตื่น level skill มาเป็นเลเวลที่2นะตรงนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านอย่าลืมที่ชวน
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน